สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมนนท์ Nited Idols และนี่คือการกลับมาของ Reaction คนเดียวครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ LastAiSingout นี่เป็นโปรเจกต์พิเศษของ Last Idol ประเทศไทยครับ ที่นำเพลงต่างๆนำมาเรียบเรียงใหม่และ cover ใหม่โดยน้องๆจาก Last Idol ประเทศไทย คราวก่อนครับ Highway กับเพลงหมาหน้าเซเว่น ซึ่งเป็นเพลงที่ original มาจากวงคาวบอยครับเผื่อใครไม่เคยดูผมแปะเป็น sampling ไว้สั้นๆ 15 วินาที 1 2 3
แค่มา หน้าเซเว่น รอคอยความเย็นช่อยมาชื่นใจ
บอกแล้วครับว่าตำนานกินหมาก็ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ Yeah, it's fine, it's fine. และคราวนี้ครับถึงเวลาของเพลงที่เรียกว่านี่คือสมบัติของชาติ เพลงนี้ mass มากใน TikTok ครับ ต้นฉบับมาจากชื่อที่ยาวมากและเขียนติดกันด้วย The Moon Will Always Be With Me The Moon Will Always Be With Me และเพลงก็ชื่อแปลกมากเลยครับ ชื่อเพลงของมันก็คือ ว้าย spoil เพลงเลย ว้าย spoil อีกแล้ว ชื่อเพลงชื่อว่า ซูลูปาก้าตาปาเอ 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 ขอโทษนะครับพี่ ชื่อเพลงนี้จริงๆ ชื่อเพลงนี้ชื่อเพลงจริงครับซูลูปาก้าตาปาเอ แต่เนื้อเพลงมันแต่ว่าแนวเพลงตัวเนื้อจริงๆ มันไม่ได้ตลกเหมือนชื่อเพลงครับ น่ารักเป็นเพลงรักดีๆอยู่เพลงหนึ่งเลยก็ว่าได้ และเวอร์ชันนี้ถูกเรียบเรียงใหม่จากเจ้าของคนเดียวกันครับ The Moon Will Always Be With Me featuring ตีน้อย and the Mummy ครับ พี่มุกและต้นน้ำแห่ง Last Idol ประเทศไทย ในโปรเจกต์ LastAiSingout MV เป็นยังไง เพลงจะดีขนาดไหน spoil มาเยอะแล้ว ดูเลยดีกว่า ไป ตีน้อยน่ารักมากๆครับ ง่ายๆ
แค่เธอคนเดียวเท่านั้น ฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหม ขอให้เธอรับ
ถ้าเต้นใน TikTok ก็ยังตามมาหลอกหลอนนะ
ไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยนตื่นเช้ากว่าวันไหน สดใสกว่าทุกวัน ต้นไม้และลำธาร
ก็ยังดูสดใสไม่สู้เธอ
ช่วยยิ้มไปหนึ่งที ยิ้มให้โลกนี้ที่กำเนิด เกิดเป็นเธอขึ้นมาให้ฉันได้เจอวันและเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่เธอยังเป็นคนเดียวที่ยังคงอยู่ในใจ ฉันไง
เธอไม่ต้องทำสงสัย
ว่ากาลเวลาจะทำให้ใจของฉันเปลี่ยนผันยังไงก็มีแค่เธอคนเดียวที่อยู่ในนั้น หัวใจ ให้เธออยู่ได้คนเดียวเท่านั้นฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหม ขอให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน
Time you make me smile.
ผมชอบแนวเพลงของเวอร์ชันนี้นะ ผมได้ฟัง original มาแล้ว ซึ่งดีมาก และเรียบเรียงมาดีด้วยเช่นกันสำหรับเวอร์ชันนี้
ถึงจะมีคนที่อยู่บนโลกเป็นล้าน
แต่ก็มีแค่เธอคนเดียวที่อยู่ในใจเท่านั้น
Oh baby
ก็มีเพียงแค่เธอเท่านั้น
ขอให้เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่
เอกลักษณ์ของเขาจะไม่เปิดเผยใบหน้าครับ
หายไป
คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหม ขอให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน
รู้ใช่ไหมว่าฉันรักเธอเท่าไรเรามองบนฟ้า แสนไกล รักเธอได้มากกว่านั้น
ถ้าหากยังไม่รู้ว่าคิดถึงเธอเท่าไรคิดถึงทุกลมหายใจ และมีแค่เธอคนนี้ไม่เคยฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป และฉันขอให้เธอได้รู้เอาไว้ ว่าฉันรักเธอจนหมดหัวใจ
เพลงดีนะ เพลงดีนะ เออว่ะ มันดีจริงๆนะเว้ยเฮ้ย ดีจริงๆคุณผู้ชม และรีวิวเลย ไม่มีอะไรมาก นอกจาก Perfect Score 10 10 10 ไปเลยจ้า โห คุณพี่ The Moon Will Always Be With Me ครับ หากพี่เข้ามาฟัง หากพี่เข้ามาดู reaction นี้ ผมบอกตรงๆนะ เวอร์ชันนี้แม่งรีมิกซ์โคตรดีเลยว่ะพี่ เป็นความเข้ากันระหว่างตัวพี่ กับต้นน้ำซึ่งผมจะเรียกว่าตีน้อย และพี่มุกที่ผมจะขอเรียกว่ามัมหมี พี่มุกตีน้อย พี่ The Moon Will Always Be With Me โอ้ชื่อยากชิบหาย ชื่อยาวชิบหายเลย แต่ยอมรับว่าเพลงนี้ดีจริงๆครับ ขอชื่นชมจากใจเลย แล้วก็ไม่คิดว่า เฮ้ย รีมิกดีมากว่ะ พูดตรงๆ รีมิกโคตรดีอะไรก็ดี location cinematic ต่างๆ สมชื่อ Last Idol ประเทศไทยครับ ของเขาดีอยู่แล้ว สารภาพตามตรงว่าผมเคยฟังเพลงนี้ใน Original Version มาก่อน เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใน description นะครับผม หรือก็ใน end screen ก็ได้ end screen ดีกว่าง่ายดี เวอร์ชันนี้ผมก็พูดเลยว่า ผมว่ามีสิทธิ์ mass ว่ะ ผมว่ามีสิทธิ์ mass ว่ะ ผมพูดตรงๆนะ ผมว่ามีสิทธิ์ mass อีกอย่างคือ TikTok เนี่ย TikTok นี่ mass อยู่แล้ว ผมว่าเพลงนี้มีสิทธิ์ mass ได้ ง่ายๆเลยด้วย ยังไงฝาก support น้องๆ Last Idol ประเทศไทยต่อไปด้วยนะครับ และเดี๋ยวช่วงกลางเดือนนี้จะมีงานที่เมเจอร์รัชโยธิน ช่วงประมาณกลางเดือนกรกฎาคมปลายเดือนกรกฎานี้ แต่พูดตรงๆนะครับนนท์ Nited Idol ไม่ได้ไปนะครับผม แม่ ค่าเดินแม่ ค่าเดือนค่าเหนื่อยค่าตัวสำหรับงานนี้ 1,200ครับคุณผู้ชมครับ งานนี้แหละครับ 1,200ตาย ตายยังเครียด แต่ยังไงฝาก support น้องๆได้นะครับผม YouTube Last Idol Thailand เข้าไปปั่น MV ได้นะ เข้าไปปั่น MV ได้ แล้วก็รวมถึงหมาหน้าเซเว่นของไฮเวย์ด้วย บอกเลยครับว่าถ้าผมโดนไฮเวย์หยุมหัว ก็ตัวใครตัวมัน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ